อันนี้เป็นป่าแตงดอนพี่น้องเอ้ย ซาๆ นะ เพราะว่าอยู่นอก สำบายดีและสวัสดีพี่น้องเมิดสุผู้สุคนเลยเด้อ แล้วก็สบายดีพี่น้องอยู่ฝั่งลาว แล้วก็สบายดีพี่น้องอยู่ฝั่งไทยเนาะ แล้วก็สบายดีพี่น้องอยู่ต่างประเทศนำที่ติดตามรับชมช่องของแม่น้องแตนเนาะ แล้วก็ทักทายสบายดียามแลงๆ พี่น้องเอ้ย มื้อนี้กะแม่น้องแตนกะขึ้นมาตาลกกา แล้วกะได้ไปจอบเบิ่งไฮ่ก่อนพี่น้องเอ้ย ไปหาแตงมากินนะ กะคือว่าเราขึ้นมาแต่ดำนา แล้วกะบางเทื่อกะไม่มีแนวกินเนาะ กะอาศัยแตงนะพี่น้องเอ้ย มาตำแจ่ว แล้วกะแตงน้อยกัดพี่น้องเอ้ย มันนะกะ มันกับแจ่วนะ เดี๋ยวแม่น้องแตนก็สิได้ไปก่อน แม่น้องแตนก็ได้ไปกับอันบ่าวเงิน แล้วก็น้องพลอยมานี่พี่น้องเอ้ย น้องแตนน่ะอยู่เอาบ่าวละน้อยนะ อยู่กับอีพ่ออีแม่นะ ก็น้องแตนไม่ได้ไปนำพี่น้องเอ้ย ก็คือว่าเราขี่รถจักรไป รถจักรก็มีแม่นรถจักรของแม่น้องแตนเนาะ รถจักรน้องพี่น้องเอ้ย น้องชายแม่น้องแตนน่ะไปทำงานละ ปะรถจักรไว้เฮ้อนะ เดี๋ยวเพิ่นมากะ แม่น้องแตนก็อาจจะไม่ได้ขี่เด้อพี่น้อง ได้ขี่รถไถไปดอกมันนะกะ เดี๋ยวแม่น้องแตนก็สิได้ไปก่อน ก่อนที่แม่น้องแตนจะไปกะ แม่น้องแตนก็ขอขอบคุณนะ FC ทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจแม่น้องแตนเนาะ แม่น้องแตนก็ขอขอบคุณหลายๆ เด้อ พ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชมช่องของแม่น้องแตนเนาะ แล้วก็ขอบคุณที่หลายๆ บ่เบิ่งกะบ่ได้อันข้ามโฆษณาแม่น้องแตนเนาะ แม่น้องแตนก็ขอขอบคุณหลายๆ เด้อพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวแม่น้องแตนก็สิได้อันไปไฮ่ก่อนพี่น้องเอ้ย บัดนี้กะ ตอนนี้กะแม่น้องแตนกะได้มาฮอดไฮ่แล้วพี่น้องเอ้ย น้องพลอยมินี่กะได้มานำเนี่ย เพิ่นจะมาปิดแตงพี่น้องเอ้ย ว่าสิมีแตงหรือบ่ ก็คือว่าแล้วพี่น้องเอ้ย แม่น้องแตนน่ะ เหิงๆ ขึ้นเทื่อนึงเนาะ ไฮ่กะ เบิ่งกับแจ่วพี่น้องเอ้ย กะเฮอน้องพลอยมินี่เอา นู่นเฮอมือเจ้าน่ะล่ะ อันนี้เป็นป่าแตงดอนพี่น้องเอ้ย พูดน้องพลอยมานี่พูด
น้อยๆ เฮ็ดประมาณลูกหน้าที่อันน้อยใหญ่พี่
เอ๊ะ หน่วยละกะ นี่เห็นแล้ว
ว้าย ใส่เงี้ยงไปเถอะ
แม่น้อยบ่เอา
น้องพลอยมื้อนี้เพิ่นก็ได้ปิดเอาเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้นะข้าวไฮ่พี่น้องเอ้ย ข้าวไฮ่แม่น้องแตนที่มานำชุดก่อนนั่นนะ ป้าแต่พี่น้องเอ้ย ป้าคือแตงกะ ป่าแตงกะหลายหลายพี่น้อง ไฮ่แม่น้องแตน แต่ว่ามันทะละเป็นหลายนะ ก็คือว่าละชุดก่อนนั่นกะแม่น้องแตนเอามือกระต่าหนึ่งพี่น้องเอ้ย ตัวนี้กะ แม่น้องแตนนะปลูกแตงอะหลายพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามันทะละเป็นหลายนะ มีแต่ป่าแตงทั้งหมดนำมันนี้นะ แม่น้องแตนเป็นคนมักปลูกพี่น้องเอ้ย กะปลูกหลาย ตามป่าสวนเป็นต้นนี่แล้วกะป่าเข้าพี่น้องเอ้ย น้องพลอยมณีเพิ่นได้เอามาแล้วพุ่นนะ เอาเมื่อได้บ่ล่ะ ฮะ สิแล้วลูก ป่านี่กะใหญ่ใหญ่พี่น้องเอ้ย ป่าแตงแม่น้องแตน แม่น้องแตนเป็นคนขยันปลูกพี่น้องเอ้ย ย้องเจ้าของนะแม่น้องแตนได้ แต่ป่าแตงเขาก็ป่ามาอูบแต่มาเงินอยู่นะกะ ป่ามาอูบ ป่ามาพัก ป่าแตงพี่น้องเอ้ย หลายหลาย แต่ว่าไม่ซีรีนะ แม่น้องแตนบีมีมากมันเพิ่นเอ้ย ปลูกน้อยเดียวนึง อันนี้อันเป็นคือแตงกวาพี่น้องเอ้ย แม่น้องแตนปลูกลานะ แตงกวานะ กับผู้ละเดือน 8 เขายังหมดพี่น้องเอ้ย ยังได้กินแตงกวานี่นะ สองหน่วยพี่น้องเอ้ย น้องพลอยไปนี่ทั้งกินทั้งปิด ก็คือว่าแล้วพี่น้อง เอาเมื่อสุดก่อนนะ แม่น้องแตนน่ะกินหน่วยเดียวหนึ่ง กายนั่นก็บีแพ้ลูกพี่น้องเอ้ย เสื้อกระหยังห้านี้เอามือหลายๆ ก็ขึ้นมาแต่ดำนาแล้วก็มีแนวกิน ก็เฮาก็กินแตงอัน ตำแจ่วกับแตงพี่น้องเอ้ย คือว่าแล้วพี่น้องเอ้ย อันดำนาก็เฮิงๆ ขึ้นเทื่อนึงเนาะ ก็ไม่ได้ขึ้นดุพี่น้องเอ้ย ก็แล้วนาแล้ว อันแล้วนาพุ้นละแม่น้องแตนยังขึ้นมาอันดุๆ เนี่ย ก็ขึ้นมาหาเสยานี่แหละพี่น้องเอ้ย ขึ้นมาก็คือว่าแล้วมันไกลเนาะ แต่บ้านมาหาไฮ่นี่ก็ไกลเติบพี่น้องเอ้ย แต่นาก็พัดนา พัดนาแคมบ้านพี่น้องเอ้ย ไฮ่เพิ่นไฮ่อยู่ไกล แม่น้องแตนมากะประมาณครึ่งชั่วโมงพี่น้องเอ้ย ยังมาฮอดพี้นะ อันนี้ก็หาแตงหาเผือกกะพะเดียวมือพี่น้องเอ้ย แม่น้องแตนเอาแตงหญ้าแล้วก็ได้เด็ดเอายอดมะอูบก่อนพี่น้อง เอาเมือแกงเสื้อนู่นเสื้อนี่นะ เอาเมือเว้นพี่น้องเอ้ย เวลาได้แกงเสื้อเห็ดเสื้อพี่เลยเสื้อปลาบอนนะ กะมีแต่ป่ามะอูบ ป่ามะอูบก็หลายหลายพี่น้องเอ้ย อยู่อันข้างแม่น้องแตนนะก็หลายคือเดียว เดี๋ยวแม่น้องแตนก็สิได้เด็ดเอายอดมันก่อน เด็ดเอายอดน้อยมันพี่น้องเอ้ย ยอดใหญ่กะแม่น้องแตนบ่เด็ดเอาเว้นให้มันเป็นนะ ตัวนี้มันเกี่ยวก็มีต้นพี่น้อง ต้องดึงออก เพราะมันหลายโพด ป้า ตัวนี้ติดชนซานอยู่กับอันกกเป็นต้นแม่น้องแตนนะพี่น้องเอ้ย แตนก็เด็ดเอาสิหลายๆ เนี่ย อันนี้มันเกี่ยวกับกกเป็นต้นแม่น้องแตนมันเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้มงนี้เนี่ยน้องพลอยมินี่เพิ่นปลูกพี่น้องเอ้ย ปลูกตั้งแต่หึงพุ้นนะ มันก็เลยสวนซานเดียวอยู่พี่น้องเอ้ย ข้างนี้ก็มีแต่ป่ามะอูบพี่น้องเอ้ย กับป่าแตงก็อยู่บ่อนเดียวนะ แม่น้องแตนนั่นปลูกแตงบ่ แล้วปลูกมะอูบ มะอูบกับมะโบบนะ แม่น้องแตนกับโถ่นะพี่น้องเอ้ย แม่น้องแตนปลูกแคมหมดนะ ก็คือว่าระยะมันลามเชื่อเป็นต้นแล้วก็ลามเชื่อเขาพี่น้องเอ้ย แม่น้องแตนก็ได้ปลูกแคมโหแถวนี้ แม่นหมดเลยพี่น้องเอ้ย กะแตงกะแม่น้องแตนก็ได้ปลูกกลางคืนนะ เด็ดเอาอีกก่อน ยามมันทะละพอพี่น้องเอ้ย ยอดมะอูบกะแม่น้องแตนกะได้เอาพอแล้วพี่น้องเอ้ย เอาส่ำนี้เอาบีหลายนะ กะย่านไม่มีดอนเซอร์นี่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าเอารถจักรมาย่านมันหนักพี่น้องเอ้ย แตงกะแม่น้องแตนกะได้เอาพอแล้วพี่น้องเอ้ย แตงกะบักหลายนึงตัวจะเต็มกระต่านะ เดี๋ยวแม่น้องแตนกะสิได้เอาเสื้อเป๋าก่อน อันนี้ก็พอเดี๋ยวเก็บมาเป๋าก็พี่น้องเอ้ย ยุงก็ซ่าๆ นะ เพราะว่าอยู่นอกพี่ น้องพลอยมานี่น้อยๆ นี่เนาะ แกเอานะ ปีด จะอ่อนมันพี่น้องเอ้ย มันหลายโพด แล้วก็เว้นให้มันกิน เว้นกินสุกแน่ แต่ยามหน้าแล้วหน้าขึ้นมาเอา พอดีมันสุกพี่น้องเอ้ย แต่แม่น้องแตนก็ได้ขึ้นมาจอบเรื่อยๆ อยู่เด้อ ว้า จะอยู่ท้องสอบแล้วเนาะ เดี๋ยวแม่แตนสิเอายอดผักขึ้นกระต่าก่อน
นะ แตงโม
เดี๋ยวน้องพลอยไปนี่นะ
แตงโม
แตงโม ว้าย แตงโมสุกแล้วพี่น้องเอ้ย สุกกับแท้ละสุก เขาเจ้ากินอิ่มแล้วบ่ล่ะ ยุงทั้งหมดน้องพลอยไปนี่นะขั้น
ออกไป อยู่นะ
เดี๋ยวเพิ่นได้ออกก่อนพี่น้องเอ้ย บัดนี้กะ ตอนนี้กะเพิ่นเดี๋ยวเอาแตงกะได้พอแล้วพี่น้อง ผักกะได้พอแล้วนะ แม่แตงกะสิได้เมือก่อนพี่น้องเอ้ย ได้เมือย่างเมือซื้อรถอยู่พู้นพี่น้องเอ้ย เถงเขาเจ้าพู้นนะ กะคือว่าแล้วเนาะ ทางรถเฮามีได้เพราะว่ามันยากพี่น้องเอ้ย แม่แตงก็ได้ย่างเข้ามา เดี๋ยวแม่แตงก็สิได้เมือก่อน เมืออันพ่อแม่แตงอยู่หน้าพู้นละพี่น้องเอ้ย ข้าวง่ายก็ไปทันละกินตอนนี้นะ ล่ะ กินแตงเมืองทางบ่ล่ะ หวานมาอัน หวาน แม่น้องแตนกะได้มาฮอดเถงแล้วพี่น้องเอ้ย บัดนี้กะฮอดหน้าละ กะมาฮอดแล้วกะลูกกะกินแตงแซ่บๆ พี่น้องเอ้ย กะเหลือส่ำนี้เนาะ เขากินมาแล้วพี่น้องเอ้ย ฮะ น้องแตนเพิ่นกะ น้องแตนกะเอ๊ะ พวกน้องแตน เอ๊ะ พวกกินนั่นนะ
ต้มน้ำ
ต้มน้ำ
ต้มข้าวปุ้น
ต้มน้ำลวกข้าวปุ้น สิเหลือข้าวปุ้นนะ เอาลงมาแล้วบ่ นี่กะน้องแตนเพิ่นกะเยอะโละข้าวปุ้นตำพี่น้องเอ้ย ข้าวปุ้นกะน้องแตนแซ่แล้วแล้วเนาะ อ่อนแล้ว เฮาแซ่แล้วมันอ่อนนะ เดี๋ยวหม้อพดก็ได้เอาไปเสิร์ฟพี่น้องเอ้ย ไปนี่กะ หม้อก็ได้พดแล้วพี่น้องเอ้ย น้องแตนเพิ่นก็ได้เอาข้าวปุ้นเสิร์ฟก่อนพี่น้องเอ้ย ກະດັງໄຟຂຶ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໝູນ້ອຍກໍຄືວ່າລະເຍອະ ໝູນ້ອຍກໍນ້ອຍຢາກກິນຫ້ຳພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເກີມື້ໜຶ່ງສອງສາມເທື່ອເນາະ. ກະໝໍ້ເຂົ້າປຸ້ນກະຄ່ອຍຈະສຸກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເສັ້ນໃຫຍ່ເນາະນ້ອງແຕນ. ດຽວບີບເບິ່ງກ່ອນ ຈຸກແລ້ວນະ ສັກໜ້ອຍປຸງຫຼົ່ນ. ອັນນີ້ກະນ້ອງແຕນເພິ່ນກະໄດ້ປຸງກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕ້ອງຄ່ອຍໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນຫອມນະ. ລ້າງຈົນນ້ຳໃສພີ່ນ້ອງເອີຍນະ ຈົນນ້ຳຮຸ້ນມັນໝົດນະ ເອົານ້ຳໃສໆມັນ. ອັນນີ້ກະໄດ້ເຢັນແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄດ້ເອົາກະສອບກະສາບກ່ອນນີ້. ເຂົ້າປຸ້ນສອງມັດພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫຼາຍເຕີບ. ອັນນີ້ກະລ້າງເຂົ້າປຸ້ນແລ້ວກະນ້ອງແຕນເພິ່ນໄດ້ລ້າງຫອຍຕົ້ມນະ ຫອຍເຊີຣີແມ່ນ້ອງແຕນການມື້ຄືນນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແມ່ນ້ອງແຕນກໍໄດ້ເອົາມາຕົ້ມ ກໍນ້ອງແຕນເປັນຄົນຕົ້ມນະ. ອັນນີ້ກະພະດຽວມາຕຳໝາກຂິດພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕຳໝາກຂິດວ່າຈະຕຳເຂົ້າປຸ້ນນະ ເພື່ອນ້ອງແຕນເປັນຄົນຕຳພີ່ນ້ອງ. ຕຳແລ້ວວ່ານ້ອງແຕນ. ອັນນີ້ກະນ້ອງແຕນເພິ່ນກະໄດ້ຕຳໝາກຂິດກະໄດ້ອັນແລ້ວແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະໄດ້ຊື້ອັນປາແດກກ່ອນ. ໂອ້ຍ ປາແດກປຸງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດຽວຊື້ນ້ຳຕານ ນ້ຳຕານກະຖົງໜຶ່ງ 3000 ກີບພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບີບມະນາວລົງໄປ ມະນາວກໍໜ້ອຍດຽວ ຈະພໍ ພໍລົງໃສ່ທາງເປີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ລືມໃສ່ແປ້ງນົວແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໃສ່ແປ້ງນົວກ່ອນ.
ได้เอาข้าวปุ้นสู้กับน้อง ลูกก็อยากกินพี่น้องเอ้ย แล้วนาก่อนแม่น้องแตนยังเอ็ดน้ำให้เขากินพี่น้องเอ้ย แต่ไม่ทันแล้วนี่ยังการอยู่ ตัวแดงจะหายแล้วพี่น้องเอ้ย ตำข้าวปุ้นกะแม่น้องแตนกะได้ตำแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย แม่น้องแตนก็ได้เทาะใส่กระโตกก่อน เทาะใส่กระโตกแล้วล่ะ ได้ไปเบิ่งหม้อต้มหอยนะ ตำข้าวปุ้นกะได้แล้วแล้วพี่น้องเอ้ย แม่น้องแตนก็ได้มาเบิ่งหม้อก่อน หม้อต้มหอย ถ้าหม้อต้มหอยสุกก็ยังกินนะ เดี๋ยวแม่น้องแตนก็สิหั่นแตงก่อนพี่น้องเอ้ย หั่นแตงน้อยก่อน แตงกิ่ง แตงกิ่งน้อยนะ
แตงใหญ่เนี่ยแตงน้อย
เพื่อนี่อ่อนก่อนเนาะ หม้อต้มหอยกะได้ป่งลงแล้ว แล้วพี่น้องเอ้ย แม่น้องแตนก็สิได้ตักใส่ถ้วยก่อนนี่กะ ว่าจะกินข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย ตำข้าวปุ้นกะได้แล้วแล้วพี่น้องเอ้ย แม่น้องแตนก็สิได้เอาไปกินก่อน กะมาเด้อพี่น้องเอ้ย มากินตำข้าวปุ้นกับต้มหอยกับหมากแตงกิ่งเนาะพี่น้องเนาะ กะมาเด้อ มาเด้อ มากินข้าวงายนำแม่น้องแตน อาหารว่างพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มีแนวกินก็กินแนวนี้มื้อนี้นะ อันนี้กะพอดีออกมากินแล้วพี่น้องเอ้ย น้องพลอยมานี่เด้
มาเด้อพี่น้องกินข้าว กินข้าวเที่ยง
กินข้าวเที่ยง มีแม่กินข้าวเที่ยง กินข้าวบ่าย
ฮอด 3 โมงแล้ว
แซ่บ
ข้าวเช็ดขึ้นมาเป็นเช้าอันนี้
กินให้ตามกัน
ตอนนี้กะแม่น้องแตนกะกินข้าวกะได้อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย แม่น้องแตนกะสิได้ขอโตไปลงดำนาอีกก่อนพี่น้องเอ้ย มื้อเช้านี่นะลกกาเนาะ ตอนแรกอะดำพี่น้องเอ้ย ดำตามันนะ แต่ว่ายังอีตาหนึ่งพี่น้องเอ้ย ยังตากล้าได้พี่น้องเอ้ย กลางหน้านะ ยังอีไฮ่หนึ่งว่าแล้วละกะ เดี๋ยวแม่น้องแตนก็สิได้ไปก่อน ก่อนที่แม่น้องแตนจะไปกะ แม่น้องแตนก็ขอปิดคลิปเลยเนาะ กะคลิปนี้กะแม่น้องแตนก็ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งซ้ำนี้เนาะ กะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ แม่น้องแตนก็ขอขอบอกขอบใจหลายๆ เด้อ พ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชมช่องของแม่แตนเนาะ แม่แตนก็ขอขอบคุณหลายๆ ผู้เลิกเข้ามาเบิ่งใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์แม่แตนเด้อ พอได้มีกำลังใจคลิปต่อไปเนี่ย ตอนนี้กะแม่แตนก็สิได้ลงไปดำนาก่อนพี่น้องเอ้ย